ได้ข้อทำกันเยอะเลย แต่ที่พูดที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่า
ออก อมรินทร์ทีวี
เห็นค่าของความสบาย สบายยังไงมีผ้าชุดเดียว พุทธนามีอิมินาพุทธตังโสอิอิโสตัง พุทธปิติแก้ทั้งตัวเอาและตัวแอกูจะแก้ทั้งตัวอำและตัวอะ มึงเอาตัวช้าและตัวช้า กระดูกผีไทยตายทั้งกรม ผสมด้วยขี้ผึ้งปั้นเป็นรูปหญิงรูปชายสาก่อนทั้งหกกูจะยกกับพระปิฎกกันไรมาเป็นพระขันใจยาสีขันกบพ้นไปแต่ละทีตัดทั้งผงผีผีเงือด ผีเลือดผีลมมันนักเรียกรังจังเพิงเชิงไม่ระเกระเกไปโกนะหมูพุทธจักตุยตุกตุยตีนตุยไม้กูกู เพียงอาหา
ความเชื่อเลย ก็ถ้าเป็นอะไรที่เป็นหลวงปู่ท่าน เคยใช้ เคยอยู่เคยนั่งเคยนอนที่ไหน ผมว่านั้นแหละคือที่เป็นที่เรามาดูสัจธรรมขององค์ท่านว่าอยู่ยังไง นั่นคือผมว่าท่านเป็นผู้หลุดพ้นหมดอ่ะ หลุดพ้นหมดเนาะศรัทธาในองค์ธรรมขององค์หลวงปู่สวงมากกว่า องค์หลวงปู่สวงคือองค์ธรรมทั้งองค์องค์ธรรมทั้งองค์ ถ้าผู้ศึกษาดีๆนะท่านจะไม่ยึดติดอะไรแม้แต่เสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่าถ้าเปรียบเป็นชาวบ้านก็คือเสื้อผ้าอาภรณ์แต่ถ้าทางสงฆ์ก็คือ จีวรทั้งหลาย ใส่แบบไหนก็ได้สำหรับองค์หลวงปู่สวงแต่
เดินมาเนี่ยหลวงพ่อผมเดินมาผมกลัวเหลือเกินกลัวอะไรผมกลัวบาปอ้าวแต่บาปยังไงเมื่อเราเดินเขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยอายุมากกว่าท่านมาก้มกราบท่านให้ท่านลูบหัวผมก็กระตะขิดตะขวงใจเพราะผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็ทำให้ท่านผมจะบาปไหมหลวงพ่อก็เลยบอกว่าอ๋อที่เขากราบท่านน่ะเขาไม่ได้กราบที่รูปร่างของท่าน ไม่ได้กราบที่ตัวของท่านแต่เขากราบที่คุณธรรมที่มีในใจของท่านท่านเป็นผู้ที่มีคุณธรรมท่านถึงมา
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ